ทักทายสวัสดีครับเพื่อนๆ ชุดแนวทางล่างของเราก็ลงไปเกือบครบทุกแนวทางแล้วนะครับเพื่อนๆ อีกไม่กี่คู่ชุดเดี๋ยวเราก็จะมารู้ แล้วนะครับว่าชุดสรุปเราจะเป็นชุดไหน ก่อนจะถึงชุดนั้น เราจะพามาดูชุดนี้ก่อนที่เราได้ตัวในงวดที่แล้วก็คือ ชุดหน่วยล่างแบบคู่คี่เพราะว่างวดที่แล้ว มันมาได้เลขคี่เราก็เน้นไปที่1 3แล้วก็5มันก็มาได้ตรงที่51ที่เราสรุปไป ทีนี้ มาดูงวดต่อไปของเราว่าจะได้ชุดไหนนั้นเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ก็คือ หน่วยล่างเนาะเป็นหน่วยล่างนะเพื่อนๆ เลขบนก็ยัง ไม่ได้ เข้าไปทำเลยช่วงนี้ก็ยุ่งๆก็ รอไปก่อนนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดใคร มีสูตรก็ล่วงหน้าไปก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมตามไป มาดูไอ้ ชุดแนวทางของเราก็คือไอ้ เลขที่ออกนะก็คือ เห็นหรือเปล่าเพื่อนแป๊บนึงก็คือ 5 5 8 7 0 0แล้วก็51แล้วก็ เลขหน้าครั้งที่1ก็คือ2 8 5แล้วก็4 1 8 8 2 4 6 8 5ก็คือชุดนี้ ตำแหน่งที่เราจะใช้ หลักหน่วยนั้น เดี๋ยวดูก่อนแป๊บหนึ่ง ก็คือ หลัก ร้อยหลักสิบ ของ คอ1แล้วก็หลักหน่วย คอ4แล้วก็มาบวกด้วย8นะครับเพื่อนๆก็คือ หลักร้อย หลักสิบคอ1แล้วก็ หลักหน่วย คอ4บวกด้วย8ก็จะได้เท่ากับ 1ก็จะได้เท่ากับ2บวก8เป็น0 5บวก8ได้เท่ากับ3ก็เดินแต้มไปเลยนะครับก็คือ3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 8มาดู ไอ้ว่าจะได้เป็นเลขคู่หรือเลขคี่นั้น ตำแหน่งของเราก็ หลักสิบ หลักสับหลักสิบบนหน่วยบนแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่1 หลัก10หลักหน่วย หลักหน่วยข้อ1ก็จะได้เท่ากับ วันนี้ หลักหน่วยล่างนั้นได้อยู่ที่เลขคี่ก็คือเลข5ก็คือเลขคี่นะครับเพื่อน ก็คือได้เลขคี่เลขคี่นั้นก็จะมีอยู่3ตัวก็คือ เลข3เลข5แล้วก็เลข7ดังนั้นเราก็จะมาลงอยู่ในชุดนี้นะสำหรับชุดนี้ก็สถิติก็เพื่อนๆสมาชิกเก่าก็คงจะรู้ดีเราก็ใช้สูตรนี้ประจำนั่นแหละมาดู เราจะมาลงสูตรนี้มาลงในชุดนี้กัน ว่าจะได้ชุดไหนก็คือ หน่วยล่างแบบคู่คี่เนาะ หน่วยล่าง แบบ คู่ คี่เมื่อกี้มันได้อยู่ที่3 5 3 4 5 6 7ก็จะ เป็น 3 4 5 6 7 8มันจะได้เลขคี่เนาะ เลขคี่ เลขคี่ก็จะมี3 5 7ตำแหน่งก็คือ x 3 x 5 x 7นี่ก็จะเป็น ตัวเด่นของเราสำหรับ3ชุดนี้ สำหรับเลขคี่ของเรา มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะที่เพื่อนที่ ผมไม่อยากให้ทิ้ง ก็คือตัวเนี้ย x 9 เผื่อตัว เนี้ยมันหลุดมันก็ยังจะมาชุดนี้อยู่นะครับเพื่อนเพราะว่าชุดแนวทางของเรามันก็เด่นมันเด่นอยู่ที่9และ0ก็9และ0ดังนั้นชุด ไอ้9และ0ของเรานั้นเป็นตัวเด่น ส่วนหนึ่งของเรามันก็มาติดดับของเราอยู่นะเพื่อนๆดังนั้นชุดเนี้ย แล้วผมจะดึงมาที่ว่าเข้าตัวเด่นของเราจะดึงลงมาใส่นี่เลยนะครับเพื่อนก็คือ อันนี้83ใช่ไหมเราก็มาเป็น38อันนี้มัน38มันก็จะมาเป็น83ก็จะเป็น เดี๋ยว เป็น83นะเพื่อน83อันนี้มันจะเข้าแบบตรงหลักหน่อย แล้วก็39มันก็จะเป็น93เป็น 9 3แบบตรงๆนะเพื่อน แล้วก็ เลข5ของเรา ก็จะเป็น05เนาะอันนี้0 5ผมจะเอาไอ้เนี่ยแล้วก็25เพราะอันนี้ มัน15มันก็ติดดับของเราอยู่นั่นเพื่อน15ชุดเนี่ย เราเอา25มา2 5เพราะว่างวดที่แล้วมันออกไปมันจะมาออกซ้ำอีกงั้นหรือ ต่อไป เลข7ใช่ไหม เลข7ก็จะมี07 07 17ของเรา ตัวนี้เข้าแต้มแต่ว่า1มันติดดับของเราไม่ต้องเอาไป เราเอา27ไปเลย2 7แล้วก็ อันนี้97ถูกตำแหน่งอยู่97ก็ต้องเป็น79ด้วยนะเพื่อนเพราะว่าเลข9มันก็ยังอยู่ไอ้อันนี้อยู่ แล้วก็ อันนี้29 29ชุดนี้29เนาะ29ตำแหน่งนี้มันก็ต้องกลับตัวด้วยเพราะว่าเลข9มันก็ยังมาติดนี่อยู่ก็เป็น3 9แล้วก็0 9แบบตรงๆเราก็จะมีอยู่ตามนี้ผมจะเอาชุดนี้แหละเป็นชุดสรุป ให้กับเพื่อนๆมันก็จะไม่อยู่ไอ้ เกินนี้หรอกมันก็จะอยู่ตามนี้นะครับเพื่อนสำหรับชุด2ตัวล่างของเราเดี๋ยวเราจะมา เน้นให้อีกทีหนึ่งเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปดูสูตรหลังบ้านของเราเพิ่มเติมเลยเพื่อที่จะมาเน้นให้อีกเพราะว่าเราก็จับไปตามสูตรของเรามันก็จะได้แบบตรงๆ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ชุด 10 ชุดนี้ผมก็คิดว่า น่าจะเข้าอีกสักงวดอยู่นะครับเพื่อนๆสำหรับชุดนี้เพราะว่า จากตัวเด่นที่ชนกันมาเพื่อนๆก็เห็นอยู่90ยังไงก็มาเน้นที่ติด9ติด0ไว้ก่อน ไว้รอเลยนะครับเพื่อนๆแต่ที่ว่า ชอบส่วนตัวนั้นมันก็ จะมีอยู่แค่ 3-4 คู่ชุดเองเพื่อนๆ ก็คือ ส่วนตัวนะเพื่อน ก็คือ05 09 05 09 07ไม่รู้วันนี้ผมชอบ0ยังไงก็ไม่รู้ 05 09 07 แล้วก็ 29 39 1 2 3 4 5 ชุด ยังไงก็ ตัดไปได้อีกครึ่งหนึ่ง ก็ 5 ชุดนี้แบบตรงๆเพื่อนๆยังไงคลิปนี้ก็ใช้เวลาไปพอสมควรแล้วเดี๋ยวผมจะเอาชุดนี้มาให้ดูงวดที่แล้วก็มัน4คู่ชุดนะมันก็พลาดแค่ ไอ้ นิดเดียวเองแต้มเดียวเองเพื่อนๆสำหรับชุดนี้ไอ้งวดต่อไปมันจะได้ชุดไหนเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาเจอกันเพราะว่าเลขบนเราก็ยังไม่ได้ทำสักสูตรเลยสูตรที่เข้าก็มีเยอะอยู่ ยังไงก็ว่างๆเดี๋ยวจะแวะมาลงให้เพิ่มเติมอีกสำหรับชุด2ตัวล่างชุดนี้ก็เกือบจะสรุปแล้วก็ตีไปเป็นสรุปไปเลยสำหรับชุดนี้เพราะว่า มันก็ไปดูแค่สูตรหลังบ้านเพิ่มเติมอีกนิดๆหน่อยๆว่าจะมาเปรียบเทียบ เราจะมาสรุปเหมือนกันกับชุดนี้แหละคือจะเป็นชุดเด่นให้เราไอชุดเด่นแล้วก็มาชุดคัดชุดตัดของเราอีกทีนึง ยังไงก็ฝากไว้พิจารณาดูสำหรับชุดนี้เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเพราะว่าแนวทางงวดที่แล้วเข้างวดนี้อาจจะหลุดก็ได้นะครับดังนั้นก็พิจารณาดูให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้ชอบสูตรไหน ไอ้ก็นำไปใช้ถ้าเกิดไม่ชอบขัดใจหรือว่าเป็นไปไม่ได้ก็ดูมันผ่านไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ